ตอนนี้ลำบับเฮาก็มาแล้ว ลำบับเฮา นี่เนาะลำบับทุกคน คล้ายคือ คือพันหยอกพันหยอบ้านเฮาแหละแต่ว่าเขาทอด ใส่ในมันก็มี สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมากินไข่ลูกเนาะ เจ้าอ่ะเฮาสิกินบ่เออเอาหนึ่ง กินไข่ลูกอยู่ฮ้านกือเนาะ มื้อนี้มากับหมู่สองคน และเฮาสิถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่า ไข่ลูกอยู่เวียดนี่มันแตกต่างจั่งใดกับไข่ลูกอยู่อยู่ลาว แล้วก็กินลำบับลำบับมันเป็นแบบ ยอยอทอดใส่อันนั้น ยอทอดใส่ ใส่สาลี่เนาะ อันแล้วเฮาสิไป เบิ่งทางกล้องหลังเนาะ นี่ก็คือฮ้าน แม่ป้ากือเขาเนาะ วิดโลนแปลว่าอันนั้น ไข่ลูกลำบับแปลว่าอันนั้น ทอดนั่น ยอทอดแล้วก็บุญบุญบ่บุญยอ บุญบ่แปลว่าข้าวปุ้นงัวแล้วก็ข้าวปุ้นขาหมู และย้อนแปลว่าอิหยังวะ ฮะ กี่เนาะเป็นกี่น้อย นี่ก็คือบรรยากาศร้านลาว นะส่วนนี้สิเฮ็ดคลิปจริงๆจังๆนี่โกนายคือเขา นี่นี่ บนไว้เออ บนไว้ไข่ลูกในติ๊กนี่ นี่คือแจวไข่ลูกมีแจวขิง อ่าแล้วก็แจว แล้วก็แจวเกลือ ส่วนนี้ก็คือ โอ้บ่บ่มีแล้วเพิ่นเอาอยู่พู้นอ่า อันนี้ผักกับอันนั้นผักกับ อ่าผักกับผัดมันเออไหน แดบแดบ นี่ ผักกับใส่ลำบับเฮา เออ หานลาวหานเกือกเนาะทุกคน เบิ่งไว้ทุกคนชีวิตสู้ชีวิต มาสองคนกับหมู่มากิน อันนี้คือเฮาสิสั่งลำบับเขาต้องมาทอดใส่นี่ แกะ ส่วนนี้คือแจวแจวลำบับ อืม นี่ทอกทอกแจวเลยนะแจวมัมมัม แจวละมัม อืม นี่ก็ลำบับกันนี่ ลำ ลำลำบับนั่นลำบับปีกเนาะเป็นแผ่น อ่านี่เนาะ ตอนนี้เฮาสิมานั่งก่อนนะทุกคน มานั่งท่า ท่าไข่ลูก เอาแล้วคือบ่เอาไข่ลูกมาให้วะ
ใช่แล้ว
นี่คือแจ่วไข่ลูกอยู่เวียดนี่มันมันต่างจากลาวก็คือว่านั่นเนาะ
ใส่หน่อยเด้
มันต่างจากลาวก็คือว่ามันมีผัก ผักซังวะ ผักแพรวเนาะมีผักแพรวแล้วก็แจ่วขิง
ใส่สะเบาค่อยใช่
อยู่อยู่ในอัน
เจ้าสิยืด
อยู่ในกระทงคอม อันนี้ก็คือแผ่นยอแผ่นยอสำหรับกับใส่ หรือแบบอ่านี่เด้ไข่ลูก ไข่ลูกนี่หน่วยแปดเจ็ดพัน แปดพันบ่ว่าเดี๋ยวนี้เจ็ดพันดงเนาะ แปดพันดงมาอยู่เวียดก็ก็ได้เป็นหลายภาษาทั้งภาษ ภาษากึกคันสิว่าเนาะภาษากึกก็แปลได้อยู่ อืมเห็นบ่ บรรยากาศกลางคืน ลาวปิดนี่ประมาณอยู่สิบสองโมง หรือศูนย์ศูนย์โมงแล้ว อันนี้คือ ถ้วยถ้วยว่างนั่นถ้วยว่างไข่ลูก เราก็เอาไข่ลูกมาซุบใส่ ส่วนนี้
เก่าไหม
บวง บวงแปลว่าม้วง บวงนี่เราก็ทุบไข่ลูกสิปอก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  อันนี้คือไข่ลูกเสียดายเราบ่มี ขาตั้งกล้องตั้งกล้องทุกคนเอ้ย
มันเสียงมันถือผ้าตั้งกล่อง
มันซื้อนั้นของนั้นกันสั่นซื้อ ของกันสั่นแบบ มันบ่แม่นระบบไฟฟ้านะ เอ้าเจาะบ่ถือหูล่ะ
เพราะมึงยิดดิครับ
โอ้ มัน ดี เจ ไอ พุ่น สองล้านพุ่น นะ สิกินก่อนคราวหนึ่งเด้อทุกคนบ่เห็นตอนกินเลย และสิถ่ายบัดตอนลำบับสุกเนาะ บับหั้นแปลว่าสาลี ตอนนี้ลำบับเราก็มาแล้ว ลำบับเรา นี่เนาะลำบับทุกคน คล้ายคือ คือพันหยอกพันหยอบ้านเราแหละแต่ว่าเขาทอด ใส่ในมันก็มี เขาใส่ผักบัวใบผักบัวกับ
เรื่องใบผักบัวใบผักเทียม
ใบผักเทียมเนาะใบผักเทียมกับ <laughs> โคตรมั่วเลยให้ข้อมูล ใบผักเทียมกับอันนั้นมักสาลี
ผักหอ
ยังร้อนๆเลยทุกคนนี่คือแจ่ว
หนู
นี่คือแจ่วกับมัน คันมีเสียงรบกวนเราเว้าก็ขอโทษทุกคนนะ แต่บ่รู้ว่าเราโซกันได้จั่งใด สุดยอดเลยจิตวิญญาณคน วิธีพัน เราก็เอาเอาผ้ามากับมีดมา แล้วก็พันมัน <laughs> นี่ใส่ผัก ใส่ผักขั้นตอนที่ สองแหละเอายอใส่ สาม ห่อยอเข้าไป บ่มีขาตั้งกองสี่ จำแจวมันเนาะจำแจว ใครรู้บ่ทันกินครับ ถ่ายตัวนี้ก่อน
Ngon không? Cô dâu đem về.
แซ่บๆฮ้อนๆ นะตอนนี้ก็กินหมดแล้วนะทุกคน หมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนข่อยก็กินได้แต่หน่วยหนึ่งอิ่มแห้ง มีสองเมนู หมดแล้ว มากับเสี่ยว คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ทุกคนจังไดก็ อย่าลืม กดติดตามให้ อ่าขอขอบใจ